สวัสดีค่ะพี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุคนค่ะ มื้อนี้มาทักทายกันยังอยู่ในชุดที่ออกไปแพ็คคานะคะ <laughs> ยังอยู่ในชุดที่ออกไป จากบ้านกลับมาไปหับลูกมาจากโรงเรียน ยังบ่ทันได้อาบน้ำยังบ่ทันได้เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่พี่น้องฟ้าวเพื่อที่จะมา เฮ็ดรีวิว ในส่วนของของฝากของตอนที่พี่น้องให้มาแต่เรากามื้อนี้นะคะที่มื้อคืนสาวน้ำยืนได้ รีวิวได้เว้าถึงเรื่องบักบวบบักบวบบักบวบยาวบักบวบหอมบักบวบยักษ์นี่ล่ะนะคะซึ่งตอนนี้ได้ทำการเอาในเขาออกเอาเม็ดออกเบิดแล้วนะคะสี่หน่วยพี่น้องได้อยู่ประมาณซ้ำนี้นี่จะมีทั้งในลีบแล้วก็ในที่สามารถเอาไปไปเพาะปลูกได้ ซึ่งเป็นหยังคือต้องฟ้าวมารีวิวก็คือมีพี่น้องแฟนคลับนะคะทักเข้ามาอยากได้ไปปลูกอยากได้ไปเฮ็ดพันธุ์เฮ็ดแนวก็ต้องขอบคุณหลายๆนะคะทักเข้ามาบอกว่าให้นำแน่เด้อว่าซั่นแบ่งแน่เด้อคือก็มีอยู่ซ้ำนี้เนาะสาวน้ำยืนก็เลยจำกัดไว้ บ่เกินคิดว่าน่าจะบ่ให้เกินสิบห้าคนนะคะก็ตอนนี้สิบคนแล้วก็เพื่อเพื่อไว้อ่า ก็มีผู้เพิ่นทักอยู่ยังบ่ทันได้อ่านข้อความจังซี่เนาะแต่ว่าเท่าที่อ่าเอาที่อยู่ไว้แล้วตอนนี้มีสิบมีสิบคนมีสิบท่านถ้ามีสิบท่านนี่ก็จะปันกันไปซ้ำนี้นะคะก็คือหารสิบออกมาโหลดกำให้ผู้ละกำคือว่าจังซี่เนาะก็จะมีในลีบพี่น้องเดี๋ยวจะไปคัดในลีบออกให้ก่อนเด้อไอ้ที่ไปปลูกได้เนี่ยนะสิเป็นเม็ดเม็ดตรงๆแบบแบบดำๆแบบจังซี่นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสาวน้ำยืนจะคัดให้อีกเทื่อนึงเพราะฉะนั้นผู้ที่อยากได้ก็ต้องขอโทษขออภัยได้หลายที่ทักมาที่หลังอาจสิบ่ได้นะคะขออนุญาตปิดรับผู้ที่จะ รับในในบักบวบ สำหรับการแจกฟรีนะคะสาวน้ำยืนขออนุญาตปิดรับตอนนี้ที่มีรายชื่อแล้วกับสาวน้ำยืนที่ที่ที่จดออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวเด้อสิให้เบิ่ง บ่แม่นให้เบิ่งสิเว้าให้ฟัง ก็จะมีคุณบุญชูนะคะมาก่อนหมู่เลยได้ผู้นี้จากหนองแขมกรุงเทพนะคะ หนองแขมกทมแล้วก็คุณนวลจันทร์จากขอนแก่น คุณแม่ยุพินนะคะจากทางร้อยเอ็ดนี่เป็นลูกค้า ซื้อค่าเกษตรแดงใหญ่กับสาวน้ำยืนทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็มีคุณพมรินทร์นะคะกันทลักษ์ศรีสะเกษนะคะนี่ชวนสาวน้ำยืนไปเบิงสวนเกษตรผสมผสานนำบอกว่ามากินต้มปลานำกันเด้อถ้ามีเวลาว่างว่าซั่นนะคะรับไว้พิจารณานะคะสิฟ้าวไปด่วนๆ <laughs> สิฟ้าวไปด่วนๆนะซั่นเนาะแล้วก็คุณแม่วงดีนะคะนี่คุณแม่วงดีคุณพี่อ่าโบตีเนาะนี่สั่งค่าเกษตรแดงใหญ่ไปหลายกล่องเลยทีเดียวแล้วก็สั่งเพิ่มเติมไว้อ่ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ให้ส่งไปอีกนะคะขอบคุณหลายๆค่ะกับแถมในบักบวบมานำแน่เด้อเพิ่นว่านะคะ อันเว้าตะฮักตะฮักเด้ขอจักในสองในแน่เด้อนะ
เอาไปหน่วยเลยบ่
โอ้ย ก็สิให้หลายกว่านั้นอยู่ดอกกันเลยว่าเนาะ
เอาไปทั้งหน่วยเลยบ่
บ่ได้เบิดแล้ว ขอจักในสองในแน่เด้อเพิ่นว่าเว้าตะฮักตะฮักขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็มีคุณสมพรนะคะจากทางกาฬสินธุ์ค่ะคุณอรวรรณเนาะจากโคราชนะคะคุณบุษบาจากขอนแก่นคุณพิสมัยจากอุดรแล้วก็คุณน้ำทิพย์จากอุบลราชธานีอ่ะคนอุบลเฮากะ อ่ากับอ่าก็อยากได้บักบวบนำกันอยู่เนาะก็ต้องขอบคุณหลายๆตอนนี้สิบท่านเนี่ยนะคะสาวน้ำยืนคาดว่าจะปิดรับซ้ำนี้เนาะสำหรับผู้ที่อยากได้ในบักบวบเพราะว่ามีจำนวนจำกัดพี่น้องมีซ้ำนี่ล่ะเดี๋ยวจะคัดเม็ดลีบออกอีกก็จักสิได้ผู้ละหลายปานใดแต่ก็สิเกินผู้ละสิบเม็ดอยู่ดอกพี่น้องเบิ่งแล้วนี่หลายอยู่ดอกมั้งผู้ละกำผู้ละนะได้อยู่ดอกผู้ละประมาณกำหนึ่งนะ <laughs> ผู้ที่จะทักหลังจากนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยอ่าแนวมีหน่อยพี่น้องก็จำกัดผู้มาก่อนละกันเนาะผู้ใดมาก่อนก็รับไปขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณทั้งเป็นแฟนคลับเก่าผู้ที่สั่งซื้อข่าเกษตรแดงใหญ่ล่ะค่ะผู้ที่อยากได้พันธุ์บักบวบอ่ะแมวน้อยเล่นถุงพี่น้องนี่พันธุ์บักบวบยักษ์นะคะ น่ารักมาก <laughs> งามเนาะนี่เอาเม็ดออกเบิดแล้วพี่น้อง เอาออกเบิดแล้วหน่วยใหญ่ๆยาวๆแบบนี้ สาวน้ำยืนไปเปิดไปเปิดเบิ่งว่าเขาเอิ้นบักบวบหยังเขาน่าจะเอิ้นว่า บักบวบหอมยาวนะคะบักบวบหอมยาวนะสาวน้ำยืนค่ะ แจกเม็ดให้เนาะตามที่ได้มาจากสวนคุณพ่อสมพร สัจธรรมนะคะเพิ่นให้มาสี่หน่วยกะให้พี่น้องเอาไปปลูกเนาะปลูกได้ได้กินได้เบิ่งคือว่าแล้วมื้อนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณอ่า นี่เป็น อ่าบักเขือ บักเขือจากสวนข้างบ้านแม่เด่นนะคะบักเขือ สามสี่ ต้นว่าซั่นเนาะเก็บกินบ่ทนสิกินเพิ่นว่าเพิ่นเก็บฝากตอนมาถุงหนึ่งนะคะขอบคุณของฝากบักเขือ งามๆโอ้ยอยากกินป่นบักเขือพี่น้องบัดตานี้ <laughs> ให้กินข้าวกับป่นกับบักเขือ บ่ทันมีเวลาได้กินดอกพี่น้องนี่เพิ่งเข้าบ้านไปหับลูกเฮาก็เข้ามานะคะขอบคุณหลายๆแล้วก็ยังมีหน่อไม้นำเด้หน่อไม้เนี่ยคาดว่าสิได้ต้มไว้ก่อน เป็น หน่อไม้น่าจะเป็นหน่อไม้ป่านะคะหน่อนางดินทั้งนั้นเลยที่เพิ่นให้มาเนี่ยหลายอยู่เด้พี่น้องค่ะอยู่ในถุงนี่นี่จากแม่เด่นนะคะมื้อนี้คาดว่าสิได้ต้มไว้ก่อนละแม่เอ้ย ต้มไปกินกับแจ่วคือว่านั่นล่ะเนาะของกับมะเขือ แล้วก็ยังมีอ่าบักซีดาพี่น้อง <laughs> เพียยังไตอยู่เลยค่ะนี่พี่ขนาดล้างแล้วนะคะบักซีดาบักซีดานี่ไปซื้อข่าเกษตรแดงใหญ่มื้อนี้ไปขุดข่าเกษตรแดงใหญ่สวนแม่ตั้มแม่ตั้มนะคะสวนแม่ตั้มต้นตำรับข่าเกษตรแดงใหญ่แห่งนาเยียเนี่ยค่ะทั้งเบิดนี่ แม่เพิ่นเก็บจริงๆเพิ่นก็บ่ได้อยากคิดเงินนำดอกแต่ว่าสาวน้ำยืนบอกว่าบ่ได้ของซื้อของขายแม่ต้องขายให้หนูเพิ่นก็เลยให้เบิดนี่นะพี่น้องห้าสิบบาทนะคะ <laughs> เพิ่นเอานำแค่ห้าสิบบาทนะคะ <laughs> เอานำแค่ห้าสิบบาทแล้วก็ยังแถมบักนาวหน่วยใหญ่ๆมาเฮ็ดแจ่วมาใส่แจ่วอีกต่างหากนะคะบักนาวนี่เพิ่นบอกว่าอยากได้เท่าใดก็ปิดเอาโลดสาวน้ำยืนก็บ่บ่เอาหลายพี่น้องก็เอามา สามสี่ หน่วยนะคะเพราะว่าเอามาแค่พอกินเพิ่นบอกว่าอยากได้หลายปานใดก็เอาโลดว่าซั่นเนาะช่วงนี้ขนาดเฮ็ดถุงบักใหญ่สิบบาทไปฝากเขาเจ้าขายเขาเจ้าก็บ่ซื้อเพราะว่า ผู้ใดก็มีเพิ่นว่าเนาะ <laughs> คิดฮอดช่วงที่บักนาวแพงๆเนาะพี่น้องหน่วยละ เจ็ดแปด บาทน่ะนะคะสาวน้ำยืนคุยกับน้องสาวคนนึงเพิ่นขายขายต้มขายลาบขายอาหารอีสานเพิ่นว่าอุบลน่ะนะคะช่วงหนึ่งหน่วยละสิบห้าบาทก็ได้ซื้อเพราะว่าถ้าสิใส่น้ำบักนาวที่มันเป็นน้ำขวดน้ำหยังกับมันบ่ได้รสชาติมันบ่แซ่บคือบักนาวอีหลีหนูได้ซื้อถึงสิบห้าบาทได้เอื้อยเพิ่นว่านะคะตอนนั้นอยู่ต้นอ่ามีหน่วยน้อยๆพี่น้อง <laughs> โอ้ยก็เลยว่าถ้าแม่นเอื้อยมีก็สิเก็บมาให้แต่เป็นช่วงที่มันบ่มีอีหลีนั่นล่ะเนาะช่วงนั้นบักนาวอยู่ เจ็ดแปด บาทแต่ว่าน้องเพิ่นบอกว่าหนูนี่เคยซื้อถึงสิบห้าบาทได้เอื้อยว่าซั่นนี่ถ้าหน่วยใหญ่ๆจังซี่แล้วโอ้ยเป็นตอนซ่อนพี่น้องนะเพิ่นนี่ของแม่ของแม่ต่ำนะคะ มื้อนี้ก็รีวิวให้พี่น้องเบิ่งแบบฟ้าวๆอยากกินบักซีดากับปานนั่น <laughs> มาเด้อค่ะกินบักซีดา เอาไหมเอาคนสวยเปิดประตูออกมาแล้วกลับไปแล้วลูกสาวอืมพี่น้องเอ้ย เจ้าก็เฮ็ดไว้แล้ว พริกเกลือ จริงๆหวานพี่น้อง บ่ต้องกินกับพริกเกลือเลยค่ะอืม บักซีดาสวนเพิ่นนี่สาวน้ำยืนเที่ยวก่อนก็ซื้อมานี่ซื้อเทื่อที่สองอืม ซื้อเทื่อที่สองนะคะเพิ่นก็คิดนำเทื่อละห้าสิบบาท ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องค่ะขายถือแต่ว่าสาวน้ำยืนเฮ็ดพริกเกลือนำเพราะว่าอยากกินนั่นนะคะ มาเลยค่ะ <laughs> คนมีค่าจะไปใส่แล้วพี่น้องอืม หวานแซ่บ กรอบกรอบ อืมตัวนี้บ่ค่อยสุกปานใด จริงๆสาวน้ำยืนอยากกินออกออกส้มนิดๆนะคะแต่บางหันหวานเลย เป็นหยังที่จะกินแบบนั้นคือ อยากกินเปรี้ยวๆนะคะ <laughs> ถ้าเจ้าอยากบ่อยากบ่ส้มเจ้าก็บีบบักนาวใส่ที่ละจังซี่นะ <laughs> ถ้าเจ้าเจ้าอยากบ่ส้มเจ้าก็บีบบักนาวใส่เด้อ อืม แซ่บพี่น้อง จักสิกินหยังแหน่ กลับมารีวิว ให้พี่น้องเบิ่งเนาะมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งและกะขออนุญาตมาคนสวยกินไหมลูกกินไหม อ่านี่สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ <laughs> เอานั่ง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 นี่ลูกสาวลูกสาวอยู่ป หกค่ะ อาบน้ำแล้วเหรอ <laughs> ยังไม่อาบ <laughs> น้ำบ่ทันอาบพี่น้อง <laughs> น้ำบ่อาบเห็นแม่กินบักซีดาอยากกินน้ำอ่ะ ถ้าแนวส้มๆนี่มักอยู่ค่ะถ้าเอิ้นกินของหวานจะบ่ค่อยมักปานใดเอิ้นกินกล้วยก็บ่มักเอิ้นกินอันใดหวานๆบักเขียบบ่มักถ้าเอิ้นกิน ส้มๆบักบักซีดาบักม่วงจังซี้ผู้นี้สิมักค่ะแต่ว่าถ้าเป็นลูกชายนั่น บ่กินจักบาทยกเว้นบักทุเรียน <laughs> เนาะ <laughs> ยกเว้นบักทุเรียนนะคะ ไงหวานบ่ หวานไหมหวานเนาะ ขอบคุณหลายๆนะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามช่วงนี้ก็อาจจะบ่ได้ไปถ่ายคลิปสวนเกษตรผสมผสานปานใดเนื่องจากว่าลูกไปโรงเรียน เวลาออกไปก็จำกัดไหนจะเฮ็ดงานปกติเนาะเป็นนักจัดรายการวิทยุไหนจะ รับส่งลูกไปโรงเรียนก็เอาตามที่เฮาเฮ็ดได้แล้วกันเนาะอาจจะมีคลิปในส่วนของการขายข่าเกษตรแดงใหญ่อีหยังหลายแน่เนื่องจากว่าพี่น้องแฟนคลับก็สั่งจองเข้ามาจังซี่เนาะสาวน้ำยืนก็อยากจะรีวิวให้เบิ่งอยากจะเฮ็ดให้เบิ่งว่าเออเฮามีส่งให้ตลอดนะเฮาจะส่งให้พี่น้องแบบนี้บ่หนีไปไสอยู่กับพี่น้องแบบนี้ส่วนพี่น้องจะซื้อไปปลูกไว้กินไว้ขายก็สุดแล้วแต่พี่น้องแต่ถ้าบอกว่าปลูกหลายๆแล้วจะมีตลาดรองรับบ่อันนี้มันมันบ่มีไผตอบได้ดอกค่ะพี่น้องตลาดอยู่ที่โตเฮาอยู่ที่แถวบ้านเฮาเขาเจ้ากินบ่ถ้าเขาเจ้ากินเฮามีความสามารถในการนำไปขายอยู่แล้วถ้าเฮาขายก็ต้องมีคนซื้อนะคะพี่น้องค่ะถ้ามีคนกินคือต้องมีคนซื้อคนขายอยู่แล้วขึ้นอยู่กับว่า เฮาสิปลูกส่ำใดแต่ว่าถ้าบอกว่าอุ้ยมีที่ซื้อแบบเป็นเป็นหลายๆบ่นี่สาวน้ำยืนก็ยังบ่ทันเห็นยกเว้นว่าเออตามตลาดเฮาก็ต้องไปติดต่อแม่ค้าเองคือตรงนี้อ่าให้สาวน้ำยืนไปซื้อไปซื้อก็คงจะบ่ได้นะคะก็เอาที่สะดวกใจพี่น้องก็บ่ต้องไปคิดหลายว่าซื้อไปแล้วปลูกมันสิบ่มีหม่องขายพี่น้องก็ปลูกแค่พอกินเด้อค่ะเด้อก็บ่ต้องมาซื้อหลายเอาน้อยๆก็ได้บ่ซื้อก็บ่เป็นหยังถ้าซื้อหมู่กินก็ได้จังซี่นะคะ <laughs> คือถ้าเฮาบ่ปลูกบ่ปลูกเนาะเฮาก็สามารถซื้อหมู่กินได้นั่นนะคะเราจะอยู่ในฐานะของผู้ซื้อในอนาคตก็ได้ หรือเฮาอยากจะมีเป็นของเฮาเองอยากจะซับกินเองอยากจะแบ่งปันพี่น้องอยากจะ อ่าเอาไว้เป็นเป็นแนวเป็นพันธุ์คือหลายๆเหตุผลบ่ต้องแนมเชิงธุรกิจนะคะพี่น้องแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากจะขายก็ต้องมีช่องทางว่าเออแถวบ้านเพิ่นมีตลาดชุมชนตลาดนั้นตลาดนี้แม่ค้าเพิ่นจะซื้อบ่เฮาก็ต้องเป็นผู้ที่นำเสนอสินค้าของเฮาบ่ว่าจะปลูกหยังก็แล้วแต่พี่น้องบ่แม่นแค่ข่าเด้หลายคนบอกว่าปลูกข่าหลายๆแล้วสิเอาไปขายไสมันบ่แม่นแค่ข่าดอกค่ะพี่น้องปลูกบักซีดาหลายๆแล้วสิเอาไปขายไสปลูกบักเขียบหลายๆแล้วสิเอาไปขายไสคำถามมันก็อันเดียวกัน ขายไสขึ้นอยู่กับเฮาเฮาเป็นผู้เฮ็ดการตลาดได้พี่น้องเอาไปขายอ่าเพื่อนบ้านบ่เอาไปขายในชุมชนบ่เอาไปขายตลาดที่ใหญ่ขึ้นบ่แล้วแต่เฮาแล้วนะคะแต่ว่าสาวน้ำยืนว่าเริ่มจากกินก็ได้อย่าฟ้าวขายผู้น่ะรูปหล่อสวัสดีครับสวัสดีครับเอานี่แม่ถามหน่อยผลไม้ทั้งหมดนี่กินอะไรผลไม้ทั้งหมดนี่กินอะไร
มะละกอ
ทำไมตาเป็นแบบนี้
ฮะ
<laughs> ทำไมตาเป็นแบบนี้ผลไม้ทั้งหมดนี่กินมะละกอบักเขียบบักมี่บักซีดาอะไรอีกกินมะละกอว่าซั่นนะคะโอ้ยเนาะนี่ละหลานกับพ่อได้กินไปนำค่ะผู้ที่ฝากตอนมาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเดี๋ยวมีโอกาสจะไปออนซ่อนนำหลายๆท่านนะคะที่ทักมามาออนซ่อนนำเนเด้อสาวน้ำยืนจังซี่นะคะอืมแซ่บ <laughs> กินอย่างเดียวบ่ปากผู้นี่กินอย่างเดียวว่าซั่นเนาะเอาละพี่น้องคลิปนี้บ่มีหยังหลายค่ะแค่มาปิดรับผู้ที่จะอ่าเอาในบักบวบนำกันนะคะแล้วก็รีวิวสิ่งของที่พี่น้องฝากตอนมามื้อนี้ปิดรับแล้วเด้อค่ะเด้อสำหรับผู้อยากได้ในบักบวบยักษ์นะคะ <laughs> มีจำนวนจำกัดอีหลีขอบคุณที่หลายอีหลีที่ทักทายมาผู้ใดมาที่หลังกะมีจำกัดคือว่าเนาะเอาซ้ำนี่ล่ะนะคะพอมวลรวมสนุกกันไปเดี๋ยวสาวน้ำยืนทยอยจัดส่งให้ฟรีๆนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณที่ติดตามคลิปวิดีโอต่างๆกับสาวน้ำยืนขอบคุณที่เป็นแห่งใจอย่าลืมบอกสาวน้ำยืนนำนะคะรับชมอยู่ไสคลิปใดที่พี่น้องได้เข้าไปเบิงทักทายกันแน่จักนิดนึงวางคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะอ่าเบิ่งอยู่จังหวัดใดแน่เป็นกำลังใจจากไสแน่อยากให้เฮ็ดคลิปแบบใดหรืออ่ามักบ่มักจังใดกะบอกกล่าวทักทายกันได้วางข้อความไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะในทุกๆคลิปที่พี่น้องได้เข้าไปเบิ่งขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ <laughs> ลูกสาวบ่ค่อยเว้าขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหน่อย <laughs> เอ้ยเนาะกินอย่างเดียว <laughs> ถ้าเอิ้นกินบักส้มนี่มักหลายอืม <laughs>